ขำทำไมแฟนขำขำไม่ไหมไม่หายเลยไม่หายเลยจริงๆก็เด็กๆเ,เข้าครับตอนแบบยังเรียนอยู่เ,เข้าแต่พอทํางานเราไม่เคยเข้าเลยก็แค่เข้าไปถามว่าแม่ม,มีอะไรทินงบ้างคำถามทีเด็กอ้แ่แม่ครับประมานั้นเพราะแม่เป็นคนทาให้ให้ทานตลอดครับค่ะ่และถ้าสมมติว่าทำอาหารเมนูงน่ายๆใช่หนึ่งอย่างตัวเองทําอะไรได้ก็ทําได้หมดต้วเมา่อไม่ตอบนะต้วมื่อนีไม่ต้องพูดถึงว่ามันทำได้อยู่แล้วก็จะเป็นแบบพวกเข้าผัด ผัดหมูทอดกะเพราอะไรพวกนี้ได้หมดได้ก็เก่งแล้วนะใช่ก็คือทําได้หมดแต่ว่าจะทําพวกแกงไม่เป็นที่แบบเป็นน้ําเป็นอะไรต้มๆใช่ป้ะใส่เครื่องพวกพรมส้มอะไรเงี้ยไม่ได้พวกนี้ไม่ได้อะไรที่ซับซ้อนหน่อยทําไม่ได้ใช่ครับถ้าผัดแกงอย่างนี้วันนี้เนี่ยเมนูไฮไลท์อาหารเสของเราวันนี้เป็น เมนูข้าวของใบบุญนักทศโอ้โหชื่อก็อชื่อก็อบุญมากแค่แค่พูดก็ได้บุญแล้วโอเคค่ะถ้างั้น